ใน 100%มี 98%ที่ยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไปชมคลิปกันเลย
ในยุคสมัยที่จักรวาลยังเต็มไปด้วยระเบียบอันเข้มงวด บนยอดเขาไกรลาสที่ปกคลุมด้วยหิมะนิจกาล พระแม่ปารวตี มหาเทวีผู้ทรงสิริโฉม กลับต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวที่ยากจะอธิบาย พระสวามีอย่างพระศิวะมหาเทพนั้น ทรงเป็นเทพแห่งการบำเพ็ญตบะ บ่อยครั้งที่พระองค์เสด็จหายไปในหุบเขาอันลึกซึ้ง ทิ้งให้วิมานเงียบเหงา ความเหงานี้ไม่ใช่เพียงการขาดคู่ครอง แต่คือการขาดพวกพ้องที่จริงใจ พระนางทรงรู้สึกว่าในวิมานอันกว้างใหญ่นี้ ทุกชีวิตต่างเกรงกลัวและขึ้นตรงต่อพระศิวะเพียงผู้เดียว แม้แต่เหล่าภูตบริวารที่เฝ้าประตู ก็ยังพร้อมจะขัดคำสั่งพระนาง หากนั่นคือความต้องการของมหาเทพ แม้แต่ที่พำนักส่วนตัวข้ายังหาความสงบที่แท้จริงไม่ได้เชียวหรือ พระนางรำพึงขณะที่เหล่าบริวารของพระศิวะเดินเข้าออกห้องส่งน้ำโดยไม่กริ่งเกรง แรงผลักดันนี้เองที่เปลี่ยนจากความโศกเศร้าเป็นความสร้างสรรค์ พระนางทรงตัดสินใจว่าจะสร้างผู้ปกครองที่เกิดจากหยาดเหงื่อและเลือดเนื้อของพระนางเองโดยแท้จริง เพื่อให้เป็นคนเดียวในจักรวาลที่จะซื่อสัตย์ต่อพระนางเหนือสิ่งอื่นใด พระนางทรงขูดผงเครื่องหอมแป้งจันทร์ที่ชโลมสิวกาย ผสมกับไออุ่นจากเหงื่อไคลและพลังจิตอันแรงกล้า ปั้นแต่งเป็นกุมารรูปงามที่มีแววตาเปี่ยมด้วยความฉลาดเฉลียว ทันทีที่พระนางประทานลมหายใจ กุมารน้อยก็คุกเข่าลง แววตาของเขาไม่ได้สั่นคลอนด้วยอำนาจ แต่ส่องประกายด้วยความรักที่มีต่อแม่ผู้ให้กำเนิด ลูกจะอยู่ตรงนี้เพื่อปกป้องรอยยิ้มของแม่ เขาเอ่ยคำสัตย์ที่กลายเป็นชนวนเหตุแห่งโศกนาฏกรรม เมื่อความกตัญญูปะทะทิฐิเทพ วันหนึ่ง ขณะที่พระแม่ปารวตีสรงน้ำ กุมารน้อยยืนเฝ้าประตูอย่างอาจหาญ ทันใดนั้น รัศมีสีเงินยวงปะทุขึ้นพร้อมกับการปรากฏตัวของพระศิวะ ผู้เพิ่งเสด็จกลับจากป่าลึก พระองค์ทรงมุ่งหน้าจะเข้าสู่วิมานตามความคุ้นชิน แต่กลับถูกเด็กหนุ่มแปลกหน้าขวางไว้ด้วยไม้เท้าเพียงด้ามเดียว เจ้าหนู เจ้าเป็นใคร นี่คือวิมานของข้า หลีกทางไปเสีย พระศิวะตรัสด้วยเสียงที่ทำให้ภูเขาหินแทบปริราว ข้าไม่รู้ว่าท่านเป็นใคร แต่แม่ของข้ากำลังสรงน้ำอยู่ และท่านไม่มีสิทธิ์ผ่านประตูนี้ไปได้ กุมารน้อยตอบด้วยน้ำเสียงที่เด็ดเดี่ยว แววตาของเขาไม่มีความเกลียดชัง มีเพียงความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ทางด้านพระศิวะ ความพิโรธเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ไม่ใช่เพียงเพราะถูกขวางทาง แต่เพราะทรงรู้สึกว่าระเบียบของจักรวาลกำลังถูกท้าทายโดยเด็กที่ไม่มีที่มาที่ไป พระองค์สั่งให้เหล่าคณะภูตหรือนันทีเข้ามาจัดการ แต่กุมารน้อยกลับใช้ไหวพริบและการต่อสู้ที่รวดเร็วปานสายฟ้า จัดการเหล่าบริวารเหล่านั้นจนกระจัดกระจาย ความพ่ายแพ้ของเหล่าบริวารทำให้พระศิวะทรงรู้สึกเสียเกียรติอย่างรุนแรง ทรงมองว่ากุมารผู้นี้คือภัยคุกคามต่ออำนาจสูงสุดของมหาเทพ เหตุการณ์บานปลายเมื่อเทพอื่นๆ อย่างพระอินทร์และพระวิษณุต้องเข้ามาแทรกแซง แต่กุมารน้อยผู้มีความรักต่อแม่เป็นที่ตั้ง กลับสามารถยันกองทัพสวรรค์ไว้ได้เพียงลำพัง นี่คือการต่อสู้ระหว่างความถูกต้องในมุมของลูก กับอำนาจในมุมของพ่อที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อน โศกนาฏกรรมและปาฏิหาริย์แห่งการเกิดใหม่ เมื่อการเจรจาล้มเหลวและโทสะบดบังปัญญา พระศิวะทรงขว้างตรีศูล อาวุธที่ไม่มีสิ่งใดต้านทานได้เข้าใส่กุมารน้อย ในวินาทีที่โลหะสีทองพุ่งผ่านอากาศ กุมารน้อยไม่ได้หลบเลี่ยง เพราะเขาสัญญาว่าจะไม่ก้าวถอยไปจากหน้าประตูแม้แต่ก้าวเดียว เสียงกัมปนาทดังสนั่น เศียรของกุมารน้อยกระเด็นหายไปในจักรวาล ร่างนั้นล้มลงเบื้องหน้าประตูวิมานที่เขารักษาไว้ด้วยชีวิต พระแม่ปารวตีเดินออกมาทอดพระเนตรเห็นร่างบุตรชายที่ไร้เศียร หัวใจของมหาเทวีแตกสลายจนแปรเปลี่ยนเป็นความมืดมิด พระนางทรงกลายร่างเป็นมหาศักติ ผู้ทรงพลานุภาพในการทำลายล้าง ทั่วทั้งสามโลกสั่นสะเทือนด้วยเสียงกรีดร้องของพระนาง ในเมื่อโลกนี้พรากสิ่งที่ข้ารักที่สุดไป ข้าก็จะพรากทุกสิ่งไปจากโลกนี้ ท่ามกลางวิกฤตที่จักรวาลกำลังจะดับสูญ พระศิวะทรงตระหนักถึงความผิดพลาดอย่างมหันต์ ทิฏฐิของมหาเทพมลายหายไป เหลือแต่ความสำนึกผิด ทรงสั่งให้เหล่าเทวดามุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ และนำเศียรของสิ่งมีชีวิตแรกที่พบมา เพื่อชุบชีวิตบุตรชายของเทวีให้ฟื้นคืนชีพ เทวดาเหล่านั้นได้พบกับพญาช้างผู้มีงาเพียงข้างเดียว ซึ่งตามตำนานท้องถิ่นกล่าวว่า ช้างตัวนี้คือผู้บำเพ็ญบารมีที่พร้อมจะเสียสละ เพื่อให้พระมหาเทพรักษาจักรวาลไว้ เมื่อเศียรช้างถูกนำมาวางลงและพระศิวะประทานพรชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ กุมารน้อยลืมตาขึ้นอีกครั้งในรูปแบบที่แปลกไป เศียรช้างขนาดใหญ่ที่มีงาเพียงข้างเดียวนั้น คือสัญลักษณ์ของความรู้และพละกำลัง พระศิวะทรงโอบกอดบุตรชายที่พระองค์เกือบจะฆ่าทิ้งด้วยมือตนเอง และประทานนามว่าพระพิฆเนศ พร้อมประทานพรว่า จากนี้ไปไม่ว่ามนุษย์หรือเทพจะกระทำการใด เจ้าจะเป็นผู้ที่ได้รับการบูชาก่อนใครเพื่อนเพือง เพื่อเปิดทางและขจัดอุปสรรคทั้งปวง